Premiumbeat.com. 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 Premiumbeat.com.
สวัสดีครับ เอกแคมปิ้งขออนุญาตต่อนะครับช็อตที่2นะครับเมื่อกี้หลังจากที่ได้ถ่ายตรง ระนำพบทแรกๆไปแล้วนะครับ อย่างเช่นเคยนะครับ กล้องเอกก็ได้ กล้อง GoPro นะ น็อกเอาท์เซลล์อีกแล้วนะครับ แสดงว่ามันคงจะหมดอายุขัยของมันแล้ว เพราะว่าใช้มาร่วมประมาณสัก 4-5 ปีนะ GoPro 10 นะ ผมจะต้องเปลี่ยน อันนี้ขอเป็นอนุญาตเป็นSamsung Galaxy นะครับ โฆษณาเขาก่อนเขาหน่อยแล้วกันนะครับเผื่อเขาจะมีใจเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ Galaxy A71 นะครับ อันนี้คือภาพของการใช้ Galaxy A71 โดยที่ใช้ มือ ล้วนๆถ่ายนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดประชาราษฎร์บำรุงนะครับ เพราะว่าจะมาดูความเป็นไปของทางเขื่อนนะ เกริ่นๆไว้แล้วนะครับ ว่าจะพยายามมันใกล้มีการลอยกระทงแล้ว วัดหลายวัดที่เอกไปถ่ายเขาก็จะพยายามทำเขื่อนแล้วถ้าถามพระคุณเจ้า หรือว่าถามคนที่เขาดูแลวัดเขาก็จะบอกว่าตรงเนี้ย เวลาเราไปลงเล่นน้ำหรือว่า เล่นในลักษณะว่ามีแพที่เราจะปล่อย ปล่อยปลาหรือว่าเราจะให้อาหารปลาอะไรเงี้ยก็จะมีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวเขื่อนมันจะทลายลงไปตอนนี้เขาก็ทำเป็นเขื่อนที่ได้มาตรฐานมากขึ้น อีกหนึ่งวัดนะครับ อันนี้ขอเป็นวัดแรกแล้วนะครับ ต่อไปหลังจากคลิปต่อไปนี้เอกก็จะตามล่าหา วัดที่เขากำลังทำเขื่อนในการทำให้มีความมั่นคงกับทางเขื่อนค่อนข้างจะสูง แล้วก็มีการ ทำเป็นแพเพื่อให้อาหารปลาแล้วก็เราก็สามารถจะปล่อยปลาได้ด้วยนะครับ เป็นกุศโลบายของเอก ตอนนี้อยู่ที่แยกกำแพงแสนนะครับ อยู่ที่แยกกำแพงแสน ภาพผมไม่แน่ใจนะจะเป็นยังไงย้อนแสงหรือว่ายังไงนะตอนนี้ใช้เป็นระบบการสั่นที่เป็นของตัวกล้องเอง <laughs> ก็ทำใจนะครับ แต่ผมว่ามันโอเคนะ ผมว่ามันโอเคนะพอๆกับกล้อง GoPro ที่ผมใช้อยู่เลย แต่ว่าระบบเสียงอาจจะต้องใช้ไมค์เซลฟี่ในอนาคต แล้วก็ใช้ตัวไมค์อันนี้คือระบบเสียงของทางตัวกล้อง AJ71 โดยตรงนะครับของ Samsung นะ จุดเด่นของวัดประชานาถบำรุงนะครับ ก็อย่างที่รู้กันอยู่นะครับว่า ตอนนี้มีการบูรณาการก่อสร้างนะครับ ทำเป็นอุโบสถใหม่นะครับ โบสถ์ใหม่นั่นเองนะครับ เคียงคู่กันนะอ่ะเดี๋ยวให้เอกดู เอกก็พลิกไม่เป็นนะ เอกก็จะทำอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะพลิกอย่างนี้ไปก่อนนะ ตอนนี้อยู่ที่วิหารนะครับ อยู่อายุเป็นที่วิหารอายุ 1,600 ปีคู่บ้านคู่เมืองนะครับ ของทางกำแพงแสนมานะครับ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวขึ้นไปกัสละก่อน แต่ว่าให้ดูก่อนนะครับ ว่าจะมีโบสถ์ใหม่แล้วก็ไม่โบสถ์ใหม่แล้วก็โบสถ์เก่าทางนี้นะครับ การบูรณาการก็ค่อนข้างจะ เป็นไปอย่าง ค่อยๆไปค่อยไปดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนเศรษฐกิจอย่างนี้การที่เราจะใช้แรงงานหรือว่างบประมาณการก่อสร้างเนี่ยผมว่าหายากมากเลย มันในช่วงหลังโควิดมาไม่นาน แต่ที่หนึ่งใดนั้นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปข้างนอกนะนี่ดูหน้าตรงนี้เป็นหลักก่อน ตอนนั้นผมมาเนี่ย พญานาคเนี่ยยังไม่ได้ทาสีนะ ถ้าใครจำได้กลับไปดูเทปเก่าๆนะ พญานาคยังไม่ทาสีนะ แล้วก็ทางโบสถ์ ใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้ทาสีข้างบนตรงนั้น อันนี้เขาจะมีองค์พระพุทธรูปใหญ่มากๆอยู่ข้างบนนะ เดี๋ยวแล้วเสร็จยังไงเนี่ย เดี๋ยวได้มาดูแน่ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องมากราบนะครับ หลวงพ่อธรบดีนะ อายุ 1,600 ปีนะครับ เป็นของ คู่บ้านคู่เมืองนะครับ ของทาง กำแพงแสนของเราเนี่ยนะครับ ไปทางนี้ดีกว่า ไปกราบก่อน บอกก่อนนะครับว่าถ้ามีการสั่นไหวอะไรมากมายก็กราบขออภัยด้วยนะครับ อันนี้มันใช้ระบบของทางกล้องมือถือจริงๆล้วนๆเลยภาพออกมาเป็นยังไงก็ตามนั้น ตัดสีอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าเอกก็คงจะใช้สีตามตัวกล้องของไปเลย ไปสาธุสาธุก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาไปชมอย่างอื่นนะ เทปนี้จะพยายามรีบปล่อยนะ พยายามรีบปล่อย อ่ะอันนี้อยู่คู่วัดมานะครับคือไม่ได้อยู่คู่วัดที่นี่นะ นำมาน่าจะเป็นของทางอยุธยานะครับ แล้วก็มาประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะ แต่อายุ 1,600 ปีนะครับ คู่บ้านคู่เมืองมานะครับ อ่ะไงก็สาธุสาธุร่วมกันนะครับ สาธุสาธุหลวงพ่อนะครับธรวดีนะครับ พระเมืองเก่ากำแพงแสน ดูกันถ้วนๆนะครับ ดูกันถ้วนๆมีการจุดธูปจุดเทียนแสดงว่ามีการมาสักการะนะครับอันนี้มันเป็นพื้นที่โปร่งๆไม่เป็นไรนะ ฟืนไฟไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าเป็นในเรื่องของการที่เราจะไปจุดธูปในโบสถ์นะครับที่เป็นโบสถ์เก่าเป็นโบสถ์ปิดแล้วไม่มีใครดูอันนั้นไม่แนะนำนะครับไม่ควรจะทำเลยนะครับอันนั้นเขา ไม่มีคนดูถ้าเกิดฟืนไฟมันไหม้ขึ้นมาจะลำบากนะครับ เดี๋ยวเอกพาไปที่เขื่อนก่อนนะครับเพราะว่าคอนเซปต์ก็อยากจะไปดูที่เขื่อนว่าความเป็นไปเขาทำเสร็จถึงระดับไหนแล้วนะ เอกก็ต้องผ่านมรสุมของ เจ้าสุนัขอยู่ <laughs> เมื่อกี้วิ่งหนีหน้าดูเลยแต่พอเรา เรียกมันเรียกมันนะ มันก็ดีกับเรานะเพราะฉะนั้น เราคุยดีกับใครเขาก็จะดีตอบกลับมานะครับขนาดหมาเราดีกับเขาเขาก็ดีกลับมานะเพราะฉะนั้นการพูดภาษาคนนะครับ ไม่จำเป็นนะที่เราจะต้องไปกระโซกโฮกฮากกันนะครับขับรถขับลาเราใช้ดุลยพินิจนะ ไปใส่เขาก่อนเขาก็ใส่กลับ ถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นดีต่อกันไว้นะครับคนไทยยกมือไหว้กันเนี่ยมันไม่ได้ตายแล้วครับ แล้วทุกอย่างมันก็จะซอฟต์ลงประมาณ 80% นะ ที่เหลือก็เป็นในเรื่องของประกัน <laughs> ถ้ามึงไม่มีประกันกูก็ว่าอะไรไม่ได้แล้วตัวใครตัวมัน <laughs> แย่อยู่ <laughs> อ่ะดูดิ นี่รองเท้าหาย รองเท้าไปไหน นี่ไปสอนรองเท้าไปไหนวะ ลืม โมมากเลยรองเท้าหาย ก็จะมีการนะครับ ร่วมกันนะครับบริจาคเช่นเดิมนะครับ นะช่อฟ้านู่นนี่นั่นนะครับถ้านักธุรกิจที่นี้ก็มาคุยกับทางพระคุณเจ้าก่อนนะครับว่าตรงไหนว่างไม่ว่างอะไรนะเขามีการจองของเขาอยู่นะครับมีชื่อมีจองแล้วจองแล้วจองแล้วนะครับ เป็นบุญกุศลของเขาเขาก็รีบทำนะ อ๋อเอกขึ้นมาทางนู้นเดี๋ยวเอกเอาเกือกก่อน เดี๋ยวเกือก นะแต่ตรงนี้ถ้าจบแล้วตรงนี้สวยแน่เลย สวยสวย น่าสนใจกันทีเดียว เดี๋ยวพาไปดูแต่จะเข้าไปข้างในมากไม่ได้วันนั้นก่อนคลิปที่แล้วพระคุณเจ้าเขาพาเข้าไปนะก็เลยเข้าไปถ่ายได้นะเพราะมันอันตรายนะเดี๋ยวพวกนู่นนี่นั่นตกใส่หัวมาไม่คุ้มนะครับ ออกทางไหนได้วะออกทางนี้ได้ป่าวะกลัวหมามากเลย นี่ออกทางนี้ดีกว่า นี่ออกทางนี้ นี่ ฉลาดเว้ยกูไม่ได้โง่แบบนี้ กูไม่ได้โง่ที่กูคิดนี่หว่า ออกทางนี้ดีกว่า ออกทางนู้นอันตราย ดงหมาเยอะมาก อ่ะ ไป ไม่ได้กินกูหรอกไอหมาน้อย นี่ครับ ถ้าเราเยื้องมานะจาก ทางเทวรูปของทาง หลวงพ่อนะครับธรวดีก็เยื้องมานิดเดียวนะครับอันนี้ก็มีความร่มรื่นนะ อันนี้จัดเร็วๆนิดนึง นี่ ให้อาหารปลานะครับ10 บาท20 บาทนะครับกดไปแล้วก็มันหย่อนลงมานะ อันนี้ผมว่าดีนะ ไม่มีการโกงกันด้วยนะ10 บาทได้ตำแหน่งตามนั้นเลยนะครับโอ้ยน้ำตาจะไหลนะครับ ดูนะเร็วๆนะครับ ถ้ามันร่มรื่นนะก็เดี๋ยวอีกสักพักคงจะน่าเดินน่าเที่ยวนะอีกหน่อยเดี๋ยวถ้าคนผู้คนเขาทำเสร็จแล้วก็จะคงจะมีการปล่อยน้ำพงน้ำพุให้มัน เป็นเรื่องเป็นราวนะครับ นี่คือ ที่ผมว่าไว้นะครับนี่คือทางที่พระคุณเจ้าเขาได้สร้างไว้นะครับ เขากำลังเร่งอยู่นะ ให้มันแล้วเสร็จนะครับแต่ตรงนู้นนะ แต่แพตรงนู้นสามารถลงยังได้นะ แต่ตรงนี้เขาจะตียาวไปถึงตรงนู้นนะครับการตะเข็บไว้นะครับเวลามีการลอยกระทงมีนู่นมีนั่นมันจะได้สะดวกสบายนะ เขาก็เร่งกันอยู่นะครับทำงานเขาก็ร้อนกันอยู่นะครับ พอเสร็จแล้วเขาก็อยากกลับ อยู่กับลูกกับเมียนะเข้าใจเขานะเพราะฉะนั้นงานถ้ามัน ยังไม่เสร็จดีก็ไม่ต้องไปว่าเขานะครับเขาก็พยายามเร่งที่สุดเท่าที่ก็จะทำได้แล้วไป เดี๋ยวเสร็จแล้วเอกก็จะมาบอกอีกทีนึง เดี๋ยวทีนี้เลาะไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเลาะทางนี้ไปปกติตรงนี้ยังไม่ทาสีนะ นี่เขาเริ่มทาสีใกล้เสร็จแล้วถึงตรงนู้นนะครับอันนี้คือจะเป็นโบสถ์ใหม่นะครับ แอบมองเขาจะเห็นนะครับองค์พระพุทธรูปซึ่งเป็นพระประธาน ค่อนข้างจะเหลืองอร่ามเลยนะเดี๋ยวเอกจะพยายาม เสาะเข้าไปดูนะ แต่ต้องระวังเรื่องของตะปูเป็นหลักนะครับเราไม่ได้ใส่ safety มานะ เพราะฉะนั้นเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนนะก่อนจะไปถ่ายทอดให้ใครก็ดู ด้านหลังก็ เนี่ยไปได้บอกว่าผมไปทางนี้ดีกว่า ทางนั้นเป็นน้ำแฉะนะ เรียวๆนิดนึงนะครับ ดูอะไรให้ดีนะ แต่มากลางวันมันเห็นชัดอยู่หรอกมันอย่ามาดึกมาไม่ได้นะครับ โบสถ์วัดมืดเขาปิด6 โมงกันนะครับอย่าทะลึ่งมาทุ่มนึง อันนี้คือใหม่นะครับกิ๊บๆนะครับที่เขากำลังรณรงค์สร้างกันอยู่นะ แล้วเสร็จประการใดนะครับเอกก็จะได้กลับมาดูอีกรอบหนึ่งนะ เห็นไหม เขาก็จะทำ พญานาคทาทรงทาสีอะไรด้วยเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวแอบเข้าไปดูเธออยู่นะจ้าก่อนผมไม่แน่ใจว่าโบสถ์ เก่านี่ยังไงเข้าได้ไหมนะ ระวังอย่างเดียวนะครับตะปู โดนไปนี่จากเลยนะครับ อันนี้เราอย่าเสี่ยงเข้าไปดีกว่านะครับ เพราะว่า อุบัติเหตุพักแผกขึ้นมาอันตราย ว่าไงลูก เราต้องตีสีกับหมาไว้ก่อนนะครับ น่าจะเข้าได้นะแอบดูนิดนึงก็ได้นะ ข้างบนเขาจะมีเป็นพุทธรูปหรือว่าเป็นอะไรเนี่ยตอนนั้นพระคุณเจ้าบอกผมจำไม่ได้แล้วน่าจะอยู่ข้างบนสุดนู่นเลย เดี๋ยวพาไปอันนี้บทเก่ามาดูบทเก่าก่อน เสมาใหม่นะครับเสมาใหม่ ไม่เป็นไรลูกเรารู้จักกัน ลงมา อันนี้เป็นอันนี้ของเก่า แต่น่าจะเริ่มทาสีใหม่นะผมว่านะเริ่มทาสีใหม่ อันนี้จะเป็นขอบของโรงเรียนนะครับขอบของโรงเรียน ซึ่งเป็นที่ทางของทางที่ คนที่เขาสนับสนุนนะ97 ไร่นะโอ้โหจำนวนมหาศาลเลยนะครับ97 ไร่ในสมัยก่อนนั้น นะครับ97 ไร่แล้วก็มาทยอยซอยออกมาเป็นโรงเรียนบ้างเป็นโบสถ์วิหารนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อเป็นสิ่งที่เป็นคู่บ้านคู่เมืองนะครับเวลาเรา ไม่อยู่แล้วเนี่ยเราก็จะมีสิ่งนี้ให้ลูกหลานเขาได้รู้ว่าคนที่สร้างเนี่ยคืออะไรอันนี้คือปัญหาสำคัญที่เราจะต้องรับรู้เขาด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับน่าจะเป็น ถ้ามีงานก็เป็นลานจอดรถแหละ ลานจอดรถเพราะว่าเป็นของทางโรงเรียนนะ ถ้ามีงานบุญงานอะไรใหญ่ก็เป็นงานนั้นก็เริ่มทำสวยๆแล้วล่ะครับ เริ่มทำสวยแล้ว ผมอยากจะเข้าไปนะแต่ลูกน้องคงไม่น่าให้เข้าอ่ะ เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าลูกน้องให้เข้าไหม ไม่มีอะไรมั้งเห็นเดินชิวๆอยู่ เดี๋ยวเข้าไปดูครับตรงนี้ถ้าเข้าไปดูโบสถ์ใหม่จะเข้าได้ แต่ตรงใต้เนี่ยผมเคยเข้าไปแล้วนะใครดูคลิปเก่าเนี่ยเข้าไปดูได้นะน่ะข้างใต้เนี่ยเป็นที่เก็บมีองค์พระนู่นนี่นั่นเต็มเลย นี่เป็นอะไรของมัน มันมีปัญหาอะไรกับเราวะ ทะเลาะกับหมาซะดีเนาะ อ่ะแอบดูนิดนึงนะครับ นี่น่าจะมีการก่อสร้างอยู่นะครับ ว่าไงลูก รักกันรักกันรักกัน นี่คือนะครับ แต่ผมจะไม่ก้าวล่วงเข้าไปข้างในนะครับถ้าไม่มีพระคุณเจ้าหรือว่าคนผู้มีความเชี่ยวชาญเข้าไปเนี่ยเราอย่าเข้าไปนะ ดูรอบนอกก็พอนะครับไม่เป็นไรลูกมาดีมาดีมาดีลูก ตอนนั้นได้ดูไปแล้วนะครับตอนนั้นเปิดองค์พระไปแล้วในนี้นะครับยังไม่แล้วเสร็จนะ ยังไม่แล้วเสร็จสักใหญ่พักใหญ่เลยแหละผมดูทรงแล้วเพราะตอนนั้นคราวที่แล้วมาก็อยู่ทรงประมาณนี้แหละ แต่ไม่เป็นไร ค่อยเป็นค่อยไปครับ อุโบสถไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวนะคอนเซปต์ผมยังคงใช้ได้อยู่เสมอนะครับ ปะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้รู้ว่าตรงกำแพงแสนนะครับก็แวะเข้ามากราบสักการะแล้วก็มา ช่วยกัน บริจาคคนเล็กๆคนละน้อยนะ เพื่อเป็นการทนุบำรุงการก่อสร้างมันจะได้ให้แล้วเสร็จได้เร็วขึ้นนะครับ ไปตรงไหนต่อ โบสถ์เก่าเจ้าถิ่นอยู่อะไม่กล้าเข้าอะ <laughs> โบสถ์เก่าเจ้าถิ่นอยู่ เจ้าถิ่นขวางอยู่ เราเข้าไม่ได้แล้วเราเข้าทางอื่นได้ไหม เจ้าถิ่นดุมากเลย เจ้าถิ่นขวางอยู่ เจ้าถิ่นบอกอย่านะอย่านะโบสถ์นี้ข้าจอง อ่ะอย่าลืมนะครับเห็นแวบๆแล้วนะ เดี๋ยวข้างบนสามารถเข้าได้นะ แล้วขึ้นมาข้างบนสุดได้เดี๋ยวมันเสร็จแล้วเสร็จก่อนนะค่อยว่ากันอีกทีไป เรากลับกันดีกว่าครับ ยังไงก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ อ๋อเดี๋ยวเข้าทางนี้ได้เมื่อกี้เข้าตรงนั้นไม่ได้เดี๋ยวช่างเขาอยู่ ช่างเขาอยู่ ขอช่างครับแป๊บนึง เข้าไปดูนะ
ครึ่งเซน ประมาณครึ่งเซน
เอาช่างเขาทำประตูใหม่เหรอครับเนี่ย
ครับ
ว้าวแต่โบสถ์เก่าทำประตูใหม่ แอบเข้าไปดูนิดนึงได้ไหม ทางนู้นเจ้าถิ่นเขาขวางหน้าอยู่กำลังฮือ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  <laughs> มีอยู่ตัวนึง <laughs> อันนี้คือของเดิมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวทางช่างเข้ามาทำใหม่นะครับ โอเค คงจะให้แล้วเสร็จก่อนที่จะมีงานบุญใหญ่นะ สาธุสาธุร่วมกันนะครับ ใครได้ดูก็เป็นบุญกุศลนะครับเราก็กราบสาธุสาธุร่วมกันนะ อันนี้เป็นโบสถ์เก่านะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าจะมีการโยกย้ายออกหรือเปล่านะแต่น่าจะเป็นต้องอยู่อย่างนี้แหละเพราะว่าพระประธานหลักของเขาของทางวิหารนั้นอยู่แต่ทางเนี้ยผมดูทรงแล้ว น่าจะปิดตาย เพราะฉะนั้นดูเป็น บุญกุศลด้วยเองนะดูมีช่องเอกด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปกราบกัน สาธุสาธุร่วมกันครับ คงจะเห็นว่า เพราะว่ามันสึกกร่อนมาแล้วนะครับก็ต้องมีการทำนู่นทำนี่ใหม่มาแล้ว ผมว่าน่าจะทำใหม่แหละแต่ว่าจะต้องปิดตัวนี้ก่อนแล้วก็ไปเปิดเป็นโบสถ์ใหม่ ทรงน่าจะเป็นงั้นเพราะว่าประตูเนี่ยเขาเริ่มทำใหม่หมดแล้ว ของเก่ามันอายุมันเท่าไหร่นะเป็นร้อยๆปีอ่ะจะอยู่ไหวเหรอ ใช่ไหมมันต้องมีการทำนุบำรุงอันนี้คือเรื่องปัจจุบันทันด่วน เพราะฉะนั้น ช่วยกันมานะใครผ่านมาทาง นครปฐมราชบุรีสุพรรณบุรี อยุธยานะครับแล้วก็ในเรื่องของกาญจนบุรีถ้ามีโอกาสก็แวะเข้ามาเพราะตรงนี้เป็นจุดกึ่งกลางของแยกกำแพงแสน เข้ามากราบนมัสการแล้วก็ถวายปัจจุปัจจัยนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดให้เราจะได้ไปต่ออย่าง อิ่มอกอิ่มใจนะ ว่าเราเข้ามากราบพระแล้ว เพศภัยจะได้ไม่มีมาหาเรานะ เราไปปิดตรงนู้นดีกว่านะรองเท้าอยู่นู้นเอาสาธุสาธุก่อนกลับนะครับ สาธุสาธุครับ เดี๋ยวอาจจะแคปหน้าจอตรงนี้นะครับเพื่อเป็นภาพหน้าปกก็ได้ ถือว่ามาไม่ผิดหวังนะอย่างน้อยก็ยังได้เข้านะ ไป งานอื่นนะไม้ ล้วนๆ ยังไม่ตัดคืนนี้นะอีกสักประมาณ2 วันละวัน พรุ่งนี้ก็ได้เอาให้เร่งๆหน่อยพรุ่งนี้ก็ได้ดูแล้ว ช่วยกันมาดูหน่อยนะครับวัดสวยๆนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นมานะอาจจะเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของ แถวๆนี้ก็ได้นะจุดศูนย์กลางก็คือแยกกำแพงแสนแล้วก็เจอเลย การคมนาคมคับคั่งนะมีตลาดนัดโอ้เพียบเลย แล้วก็นี่ทำใหม่นะครับสวย แต่ก่อนมาไม่มีนะ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับวัดวาอารามใจเย็นๆนะครับ จบแล้ว กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนนะ เพื่อให้เรารู้นะครับว่าเอกไปไหนแล้วก็จะไปทำอะไรนะครับบางทีถ้าเราไม่ได้ติดตามกันเนี่ย มันอาจจะไม่ช่วยโผล่ในหน้าฟีดเท่าไหร่หรอกเอกไม่ใช่ช่องดังช่องอะไรขนาดนั้นที่มันจะคนจะติดตามมากมายนะ เดี๋ยวถ้าเสร็จสมบูรณ์ดีนะครับสวยสดงดงามแน่นอนเอกก็จะ มาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปเอกก็ขอลาแล้วโอ้ร้อนมากเลย ปกติไม่ค่อยใส่หมวกไม่ค่อยโกนหนวดเพราะว่าแต่วันนี้ต้องขออนุญาตนิดนึง กด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับคนละนิดคนละหน่อยก็ยังดีนะครับ เพื่อให้การทำงานของการทำช่องของทาง YouTube ทุกคนเนี่ยมันมีความภาคภูมิใจนะสิ่งที่เราได้ทำมานะมันมีการเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่ทุกช่องแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาน้ำมันนะครับแล้วก็ในเรื่องของโชคชะตานะครับที่เวลาเราไปแล้วเนี่ยมันอาจจะบรรทบศพอะไรที่มันถ่ายได้ไม่ได้มันก็อันนี้ก็คือปัญหาภายภาคข้างหน้านะของทางคนทำ YouTube แต่ถ้าเรากดกำลังใจสักนิดสักหน่อยอ่ะเขาก็โอเคละอย่างน้อยเราสิ่งที่เราทำมามันมีคุณค่าสำหรับคนที่เขาจะดูด้วยนะครับโอเคนะ bye yo เจอกัน see you again เดี๋ยว นี่เลยไอตัวแสบนี่เลยนี่ว่าไงลูกไม่โกรธพ่อแล้วใช่ไหมเออรักกันรักกันรักพ่อรักพ่ออ่ะ เออรักรักนะตัวนี้ตัวแสบเลยตัวนี้ตัวแสบเออไอตัวนี้ตัวแสบจำหน้ามันไว้นะไอนี่ตัวแสบไอเสือเนี่ยนี่ไอเสือ <laughs> ไอเสือ <laughs> ต้องจำมันไว้ดีๆ <laughs> โอเคจำไอเสือไว้ด้วยนะ เจอมันอย่าวิ่งหนีมันนะครับหมานี่ห้ามวิ่งหนีนะครับแล้วก็ให้อยู่เฉยๆนะเออเขาไม่ทำอะไรหรอกถ้าเราอยู่เฉยถ้าเรายิ่งหนีมันยังวิ่งชอบวิ่งไล่เลยโดยธรรมชาติของหมานะมันเป็นนักล่านะมาเทปหน้าเจอกันนะครับผมกดไลค์กด subscribe กดแชร์เหมือนเดิมนะครับคลิปหน้าจะอาจจะไปอีกวัดหนึ่งที่วัดเนี่ยก็กำลังเติมเริ่มการทนุบำรุงในเรื่องของการทำกำแพงริมน้ำแล้วก็จะมีโป๊ะให้อาหารปลาแล้วก็ปล่อยปลาให้ด้วยไปเจอกัน see you เอาปิดช่องกูใช้มือถือด้วยปิดเท่านี้
I just feel alive. 1, 2, 3, 4. All right now. Oh, oh, I got that lifestyle, I'm fierce as hell.
Premiumbeat.com.
That brand new top model, that high speed fast throttle. Living it up, you know I don't even care.
That I be turning heads, what all the kids said. 'Cause all I got is what I am, and I'm on fire.
Premiumbeat.com.
And what you want is what I am, baby, that's fine. Living it up, you know I don't even care what all the kids said. I just feel alive.
Premiumbeat.com.
I just feel alive.
Premium.